ด้วยเสียงที่โด่งดังขายดีติดอันดับโลกของบอยแบนด์จากเกาหลีใต้วง BTS จึงไม่น่าแปลกที่พวกเขาจะติดอันดับที่ 47 ของโผเซเลบริตี้คนดังที่รับรายได้มากที่สุดในโลก จากการรวบรวมของนิตยสารการเงินชื่อดังอย่าง Forbes Magazine โดยในโผ 100 เซเลบโลกที่ทำรายได้สูงที่สุดของปี 2020 นี้ BTS คว้าอันดับที่ 47 ด้วยตัวเลขรายได้ก่อนหักภาษี 10 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,600 ล้านบาท ซึ่งหลักใหญ่ใจความของรายรับมหาศาลก้อนนี้ก็มาจากรายได้ในการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตปีที่ผ่านมา ซึ่ง BTS โกยรายรับไปถึง 170 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 5,400 ล้านบาท ซึ่งรายงานก็บอกว่าเป็นตัวเลขรายได้ที่เหนือกว่าวงดนตรี จากอเมริกาทุกวง ยกเว้นแค่ร็อกแบนด์ระดับตำนานเมทัลลิกาเท่านั้น นี่จึงไม่น่าแปลกนะคะที่ทางวงและต้นสังกัดจะเป็นศิลปินเคป๊อปที่บริจาคสมทบทุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องความเท่าเทียม ทางเชื้อชาติหลังการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์มากที่สุดที่ 1 ล้านดอลลาร์ รวมทั้งค่าย Big Hit Entertainment ต้นสังกัดของพวกเขาก็เพิ่ง Take Over อีกหนึ่งค่ายเพลงสำคัญในเกาหลี และยังได้เปิดขายหุ้นแก่บุคคลทั่วไป เพื่อจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย